ประกอบอีกหนึ่งแท่นครับ มื้อนี้กล่อง 20 นิ้วมาพอดี ก็เลยมีโอกาสได้มาลองใส่ switching เบิ่งครับ อันเก่า 16 นิ้วครับ แน่นเอียด เลยจำเป็นต้องได้ซื้อใหม่ครับ ตัวเนี้ย บอร์ด switching ของ M-Tech นะครับ M-Tech MT 10,000 วัตต์นะครับ ตัวเนี้ย ข้างละ 5,000 วัตต์ จับคู่กันกับ power Class D Digi Class TN 5000 MK4 ครับ เป็นรุ่นใหม่ TN 3200 กับเมื่อวานก็ลงคลิปไปแล้วครับ อันนี้ก็สวยๆครับ ลงพัดลมไว้ ลงพัดลมไว้ ลงพัดลมไว้กับ switching กับโมดูล Class D ครับ นี่ครับ ยังบ่ทันหก ยังบ่ทันหก เพราะว่าเพิ่งลงครับ ยังไม่ได้เดินสายไฟ คันมีสายไฟก็น่าจะหกกว่านี้ <laughs> นะครับ ข้างหลังครับ ข้างหน้าก็สวยอยู่ครับ ลองเบิ่งละ เนี่ยครับพี่น้อง ซีกละ 5,000 วัตต์ ยังบ่ได้ลง ยังบ่ได้ กำลังประกอบครับ ยังบ่ได้เฮ็ดหยังหลาย เลิกงานมาก็มาประกอบเบิ่งครับ ก็ถือว่าสวยๆครับพี่น้อง สนใจทักทายกันได้ครับ หม้องนี้ก็จะเป็นชุดป้องกันลำโพง จบก่อนพี่น้อง ชุดป้องกันลำโพงก็ซื้อปิ้นมาประกอบเองครับ อุปกรณ์อะไร รับประกันได้ ว่าได้ของดีแท้ครับ เนี่ย ก็สิประมาณนี้ครับ โอเคครับ สอบถามได้นะครับ แน่นๆเลยครับ เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาอัปเดตให้อีก ให้เบิ่งอีกครับว่าได้ ถึงไสแล้ว บอร์ดเสียงใสๆครับ บอร์ด TN 5000 เสียงใสๆแรงๆครับ ของ DigiCard ตัวนี้รับประกันความแรงครับพี่น้อง รับประกันความแรง รับประกันความทน พัดลม 4 ตัวครับ ระบายได้สบาย คาดดีบ่ฮ้อนอยู่แล้ว ฮ้อน มีความฮ้อนหน่อยครับ คาดดี Mtech นี่ฟิวหลายคัก บอร์ดละ 7,000 บอร์ดละ 8,000 ครับเนี่ย Mtech เนี่ย 10,000 วัตต์เนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ